ค่ะกราบสวัสดีค่ะป้าปนัดดาจันทุดรนะคะศูนย์เยาวชนผู้ด้อยโอกาสนะคะ ผู้ช่วยเหลือสังคมผู้บำเพ็ญประโยชน์และได้รางวัลแม่ดีเด่นหลายรางวัลนะคะ การทำงานก็ทำมา ให้ประโยชน์สังคมส่วนรวมช่วยเหลือ สร้างโรงทานแจกของ จัดหาทุนต่างๆนะคะการทำความดีเรานี้เราก็มุ่งมั่นทำความดีนะคะ ก็ป้าปนัดดาก็ ช่วงนี้ก็จะ มาให้สาระธรรมและก็ สาระ ปัญหาสังคมส่วนรวมต่างๆนะคะวันนี้ก็ เป็นวันแม่12 สิงหา12 สิงหา 2566นะคะ วันแม่แห่งชาติแล้วก็ พระแม่พันปี หลวงของเรารัชกาลร.9นะคะเราก็พากันจุดเทียนบูชาน้อมกราบบูชาพระคุณของท่านอันยิ่งใหญ่นะคะ พระคุณแม่แห่งชาติและก็พระคุณแม่ของเราอีกนะคะ เราอยู่ได้เพราะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราต้องเทิดทูนบูชาเคารพพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ตั้งแต่รัชกาลที่1ลงมานะคะ พระมหากษัตริย์นี่ เป็นที่ยึดเหนี่ยวทาง จิตใจเราเราต้องเคารพบูชาสถาบันนะคะสถาบันชาติศาสนาทุกศาสนาเราก็ต้อง ให้ความเคารพนับถือเพราะว่าอย่าไปลบหลู่สิ่งที่เราทำเราก็ทำไป ศาสนาของเราเราก็ยึดมั่นไปศาสนาอื่นก็ เราก็ให้เคารพยกย่องเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันด้วยความสันติความสงบสุขแล้วก็เราก็ ไม่เบียดเบียนไม่พาดพิงนะคะ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ชาติแล้วก็ยึดมั่นในชาติในแผ่นดินที่เรามีอยู่เพราะว่า สถาบันพระมหากษัตริย์นี่ท่านก็ ดูแลปกป้องชาติไทยให้เป็นผึกแผ่นนะคะเราได้อาศัยแผ่นดินเกิดเราก็ต้องทำคุณงามความดีตอบแทนพระคุณของแผ่นดินนะคะคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ป้าก็ทำงานเป็นตัวแทนสังคมเป็นตัวแทนความดีนะคะเป็นผู้ปิดทองหลังพระทำงานมาตลอดนะคะ เราเกิดมาใช้ชีวิตความเป็นมนุษย์ของเราเราเกิดมาให้สร้างคุณประโยชน์และเป็นแบบอย่างสะสมคุณงามความดีทำดีกับตัวเอง แล้วก็ทำดีกับสังคมทำดีกับส่วนรวม นะคะถึงเราไม่ทำส่วนรวมมากมายอย่างป้าดาก็ เราก็ทำดีกับครอบครัวก็ได้เราก็ครอบครัวเราก็รักใคร่สามัคคี อยู่ร่วมกันเพราะเรามีแรงบุญแรงกรรมเราถึงได้เกิดมาเป็นครอบครัวเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกนะคะถ้าผู้ศึกษาธรรมะถ้าผู้ศึกษาปฏิบัตินะจะรู้ว่ามนุษย์เกิดมาด้วยแรงบุญแรงกรรมทำไมต้องเกิดมาเป็นพี่น้องเป็นพ่อแม่เป็นเครือญาติเป็นคนรู้จักนะคะ เป็นมารเป็นศัตรูเป็นมิตรเป็นผู้ที่มาช่วยเป็นผู้ที่ให้นะคะ ก็แรงบุญแรงกรรมเราเกิดมาหลายชาติเราไม่รู้ว่าเราเวียนว่ายตายเกิดเราทำกรรมดีกรรมชั่วเราทำบาปทำกรรมอะไรเราถึงได้เกิดมาเป็นสภาพอย่างนี้นะคะ คนเราตอนแรกป้าก็ไม่รู้หรอกนะคะว่าไม่ได้เพื่อเข้ามาศึกษาธรรมะก็เลยรู้ลึกซึ้งรู้ละเอียดว่าเราเกิดมาเนี่ยเราได้เกิดมาเพราะแรงบุญแรงกรรมนะคะเราก็อย่าประมาทแต่ใช้ชีวิตประมาทนะคะคนเราต้องมีสติ ต้องเข้าใจในความเป็นมนุษย์เราเกิดมาเป็นมนุษย์เราโชคดีนะคะมีบุญนะคะเราต้องใช้สติใช้โอกาสที่ดีสะสมคุณงามความดีสร้างบุญสร้างทาน แล้วก็ไม่เบียดเบียนสิ่งที่ผิดนะคะสิ่งที่ผิดก็กลับตัวกลับใจ รักษากายใจวาจากายเรานี่ก็ต้องดูแล ฝึกฝนให้ร่างกายแข็งแรง วาจาเราก็อย่าไปละเมิดดูถูกดูหมิ่นอิจฉานินทาใส่ร้ายผิดศีลทุกอย่างนะคะ การแบบประพฤติตัว ไม่ว่าสุราการพนันหรือ การเบียดเบียนคดโกงด้วย ต่างๆนานาเนี่ยที่ผิดศีลเนี่ยเราต้องเลิกนะคะ มันเป็นกรรมทั้งนั้นนะคะแม้แต่ฆ่ามดตัวเดียวก็เป็นกรรมนะคะ เราก็ต้องแผ่บุญให้เขาสรรพสัตว์ทั้งหลายเรากินเขาเป็นอาหารค่ะ อย่างที่ว่า ทำไมคนต้อง เลิกกินแบบว่าสัตว์ ไป นับถือพระแม่กวนอิมก็ พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ก็ ล้วนแต่ สอดแสงแสวงหาพระโพธิสัตว์กวนอิมท่านก็ฝึกฝนใช้ความเพียรพระพุทธเจ้าเราก็ฝึกฝนใช้ความเพียรเราก็อยู่ในหลักศาสนาหลักคุณธรรมความดีนะคะ ป้าก็อยากจะ บอกให้ทุกคนได้ เข้าใจนะเพราะว่าป้าทำงานด้านสังคมเจอปัญหาเจอผู้คนหลายรูปแบบนะคะไม่ว่าประเภทต่างๆไม่ว่าประเภทความรุนแรงไม่ว่าประเภทที่ว่ามีเมตตาต่างๆนะคะ เราก็ต้อง นำสิ่งดีๆมาใช้มาเป็นประโยชน์มาสืบทอดความดีก็วันที่12สิงหามหาราชินี ปี2566ถ้าสมัยเมื่อก่อนนี้ป้าก็คงจะ จัดงานเทิดพระคุณแม่จัด2 วัน 2 วัน 2 วัน 3 วันนั่นแหละในด้านเทิดพระคุณแม่บูชาพระคุณแม่ในด้านที่ว่าแจกลงแจกทานแต่ช่วงนี้ป้าก็ มาทำกิจกรรมที่ชนบทนะคะก็มันก็อย่างว่าเลยชนบทก็เป็นชนบทห่างไกล ความเจริญ ไม่เหมือนคนในเมืองนะคะ ทั้งแบบว่านี่ในชนบทกลุ่มนี้แหละที่กดดันป้าสร้างความรุนแรงไม่มีคุณธรรมแล้วก็ลุกล้ำล่วงเกินคนบำเพ็ญคุณงามความดีชนบทพวกนี้ก็ การศึกษาก็ด้อยแล้วก็การที่ว่า เข้าสังคมชั้นสูงก็ด้อย เพราะว่าป้านี่ต้องผ่านสังคมเยอะ สังคมระเบียบ องค์กรราชการใหญ่ๆ องค์กรศาสนา องค์กรชาวบ้าน องค์กรประชาชน องค์กร สาธารณกุศล องค์กรพื้นบ้านพื้น ชนบทต่างๆ ป้าก็มีประสบการณ์มา เพราะว่าป้าทำงานส่วนรวมป้าต้องเจอปัญหาหลายรูปแบบหลายประสบการณ์ มาเจอปัญหาชนบทตรงนี้ก็เข้าใจอยู่ว่าเขาด้อยพัฒนา ไม่ว่าด้อยพัฒนาทางด้านการให้บริการทางด้านจิตใจทางด้านคุณธรรม ด้อยพัฒนาหมดเลยนะคะแล้วเราก็เข้าใจอยู่ว่ามนุษย์มีหลายรูปแบบนะคะ แต่ว่าก็อยากจะให้เขาเป็นกรมพัฒนาที่ดี เป็นราชการที่ดี เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นตัวแทนสังคมที่ดี เป็นให้แบบอย่างให้เป็นตัวอย่างกับประชาชนที่ดีนะคะ ก็สิ่งการใดที่ท่านล่วงเกินเราท่านก็มาขอโทษนะคะ เพราะว่าเราทำงานตรงนี้ทุ่มเทแรงกายแรงใจแรงทรัพย์เหน็ดเหนื่อย ถ้าผู้ใดลบหลู่คนมีศีลธรรม ลบหลู่คนที่ประพฤติตัว ทำความดีให้ส่วนรวม ท่านจะกรรมนั้นจะเป็นเผ่าพันธุ์ กรรมมีจริงนรกมีจริง กายใจวาจานี่ ผิดศีลทั้งนั้นนะคะ ก็ถึงอยากให้ทุกคนน่ะ สิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีที่พาดพิงเบียดเบียนด้วยกายใจวาจานะคะ ก็ลดละเลิกนะคะมาเป็นคุณงามความดีอยู่ในศีลในธรรมแสวงหาคุณธรรมความดี แล้วก็ศึกษาให้บรรลุธรรมอย่างป้าศึกษาปฏิบัติธรรมนะคะตอนแรกป้าก็ไม่ได้รู้ขนาดนี้หรอกธรรมะพอเข้าศึกษาค้นคว้าแล้วก็ฟังเขาพูดบ้างแต่เราเอามาปฏิบัติ เอามานั่งสมาธิกรรมฐานมานั่ง ทดสอบว่าธรรมะคืออะไร สิ่งไหน คือเราต้องพิสูจน์เราต้องเรียนรู้ก็ป้านั่งได้นั่งสมาธิเป็น20 ชั่วโมงหรือนั่งข้ามวันข้ามคืนไม่ต้องกินข้าวไม่ต้องนอนก็ได้ป้าก็นั่งได้ ศีลสมาธิธรรมะของพระพุทธองค์นี่สุดยอดเลยนะคะ ปฏิบัติรอยเดินรอยตามพระพุทธศาสนานะคะ เข้าถึงธรรมและท่านจะเข้าใจในธรรมและท่านจะสำรวมกายใจวาจาจะไปพึ่งตนให้เป็นมีศีลมีธรรมและไปพึ่งตนให้เป็นประโยชน์ส่วนตัวและสังคมและส่วนรวมอย่างที่ป้ามาทำอธิบายบรรยายนี่นะคะ วันนี้วันที่12 สิงหาน้อมกราบบูชาพระคุณแม่นะคะ พระคุณแม่พระคุณแม่ของเราแม่ของแผ่นดิน พระบรมราชินีนาถ รัชกาลที่9นะคะพระแม่พันปีหลวงของเราน้อมบูชาก็ทำจิตให้ มีสมาธิและก็อธิษฐานจิตบูชาท่านนะคะ ก็ทุกคนก็ถวายพระพรให้ท่านนะคะ ด้วยการนั่งสมาธิก็ได้สวดมนต์ก็ได้ทำบุญก็ได้ และก็ทำตัวให้เป็นคนดีของแผ่นดินนะคะ ขอบพระคุณค่ะ